สวัสดีค่ะ เจอน้องบิวนะคะในแกประพันธ์ฟาร์มโคขุนสตูลนะคะ ฟาร์มที่เลี้ยงโคขุนระยะสั้นสี่เดือนปล่อยขาย วันนี้นะคะบิวมาที่สิงหนคร มาจับอ้วอ้วนนะคะของพี่แดง นี่ค่ะ ในคอกเนี่ยค่ะเลี้ยงไล่ตัวนะคะ แต่ในกรณีเลี้ยงไล่ตัวเลี้ยงลูกผสมเรือเลี้ยง วัวที่น้ำหนักแตกต่างกันค่ะพีพีสามารถ เลือกปล่อยจับวัวได้นะคะ นี่อันนี้วัวที่เอาข้าวมานะคะ ยังไม่เต็มนะคะ ตัวไหนที่เต็มแล้วก็จะจับส่งขายได้นะคะ ถ้าพีพีคนไหนอะค่ะที่สนใจ สนใจเข้าร่วมโครงการนะคะเลี้ยงโคซื้อคืนของทางฟาร์มนะคะ ไม่ว่าจะเลี้ยงตัวเดียวสองตัวสามตัวกี่ตัวก็ได้นะคะแล้วแต่พีพีเขาสะดวกในการเลี้ยง
หน้าได้หรอกหน้า
ตัวไหนตัวไหนที่อ้วนเช่นว่าชุดนี้เอาเข้ามาสิบตัวนะคะ เอาเข้ามาเดือนละตัวสองตัวสามตัว ตัวไหนอ้วนก่อนจับค่ายได้ก่อนนะคะ เราจะมาจับให้จับฟรีให้นะคะ แต่พี่พีต้องแจ้งล่วงหน้านิดนึงนะคะ ในกรณีจับฟรีให้แจ้งล่วงหน้านิดนึงเพราะเราจะได้ พวงเวลามาส่งอาหารหรือว่าเวลามาส่งวัวก็ได้จับวัวอ้วนพีพีกลับไปด้วยนะคะ ในการส่งขาย หลายๆคนส่งสนใจจะเลี้ยงโคคุ้นอยู่ ด้วยสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปชั่งนะคะกรณีที่ว่าฟาร์มไหนที่เราเลี้ยงวัวถึงไม่มีตาชั่งเราสามารถไปชั่งในร้านไม้ร้านปาล์มร้านเล็กร้านอะไรได้หมดนะคะทีเค ทีเคเคกับพีพี กับคอกพีพียูได้เลยนะคะน้ำหนักวัวจะได้ไม่หลอดนะ พิมพ์พาไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ
ไป
สวยนะย้ายหน่อยตัวนี้
สวยไหม
สวย
เป็นไงมัน
สวย